นี่ครับเฮ็ดไว้10 มื้อครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวโชคเฮ็ดไป10 วัน นี่ครับได้การเราได้ครับเนี่ย แดงแล้วครับ ครับใส่แล้วพืชแข็งแรงครับ ออกดอกออกผลดีครับครับสวัสดีครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับ หลังจากที่เฮ็ดไป ประมาณ10 กว่ามื้อนี่แหละครับตอนนี้มันแดงแล้วครับ เฮ็ดไปคลิปที่แล้วพี่น้องหลายคนก็สงสัยครับ สงสัยว่าเฮ็ดแบบใดกับบ่ทันได้เข้าใจปานใดครับ มื้อนี้บ่าวโซก็สิมาเฮ็ดอีกเทื่อนึงครับสิ่งที่ต้องใส่ก็สิมีนี่ครับผงชูรส ไข่หนึ่งฟอง น้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้นะครับก็แล้วแต่ครับ เดี๋ยวบ่าวโซก็สิเฮ็ดเลย ครับผมใส่ไข่เลยครับ ใส่ไข่ครับ เอาใส่ขวดครับพี่น้องมันตีง่ายเข้ากันดี ผมลองมาแล้วครับ ไข่หนึ่งผงชูรสหนึ่งครับ ใส่ลงไปครับแล้วก็ตามด้วย น้ำปลา ครับน้ำปลาก็หนึ่งช้อน ถ้าผู้ใดเฮ็ดหลายก็ไข่สอง ก็เพิ่มเอาครับ ผงชูรสก็เพิ่มสอง น้ำปลาก็สองครับ เบื้องต้นก็ไข่หนึ่ง ผงชูรสหนึ่งน้ำปลาหนึ่งครับ ครับหลังจากนั้นก็ นะครับ เคล็ดลับมันอยู่หมองนี้นะครับ คือเขาตีไว้ครับนี่ตีมันละเอียดครับมันเข้ากันดีๆเลยครับ แล้วก็อย่าพึ่งเทใส่ครับพักไว้จัก10 นาทีก็ได้ครับ10 นาที20 นาทีก็ได้ครับ ถ้ามีเวลา คือพักให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีก่อนครับ นี่ครับก็จะได้แบบนี้ ครับมือใหม่ลองมึงครับ ผู้ใดเฮ็ดบ่เคยแดงจักเทื่อ ครับมื้อนี้ก็สิมีวิธีใส่พร้อมครับ วิธีใส่ก็ถามมาหลายครับว่าบ่าวโชคใส่แบบใดเดี๋ยวก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งให้จบครับ ครับขวดที่ใส่ก็ประมาณนี้ครับขวดโคกบ้านเฮานี่แหละครับขวดน้ำอัดลมแล้วก็หรือว่าขวดน้ำก็ได้ครับลิตรกว่าๆ ครับประมาณนี้ครับ ส่วนน้ำก็เอาน้ำหยังก็ได้ครับถ้าเป็นน้ำที่เฮาใส่อยู่ตามบ้านเฮาก็เปิดแล้วก็พักไว้ก่อนครับ พักไว้จัก1 ถึง 2 วันนะครับคือบ่าวโชคเนี่ยครับก็พักไว้ นะครับบ่าวโชคกับพักไว้คือกัน ครับตีให้มันเข้ากันดีๆก่อนครับ ใจเย็นๆครับบ่ต้องฟ้าว พักไว้ก่อนจัก10 นาทีแล้วก็มาตีใหม่ แบบนี้ครับเรียบร้อย ครับหลังจากนั้นก็ อันนี้ขวด600มิลลิลิตรนะครับขวดน้อย ครับขวดน้อยก็ใส่ นะครับประมาณนี้ครับเกือบเต็มซ้อนครับ ใส่ลงไป นะครับเกือบเต็มซ้อนครับ ขวดน้ำอัดลมก็ใส่หนึ่งครึ่งครับ มานี่ครับประมาณนี้ครับ แดงแน่นอน ตีส่วนผสมเข้ากันดีๆครับ ครับเบื้องต้นเครื่องก่อนครับ เหลืออยู่ครับ เหลือครับมีอีกขวดหนึ่ง ครับเหลืออีกหนึ่งขวดครับแต่ว่าขวดนี้บ่าวโชคสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง คือสำหรับคนที่มีเชื้อครับ นี่ครับที่เฮ็ดแดงแล้วอยากให้มันแดงเร็วๆกว่าเก่าครับ ก็ เฮ็ดตามขวดนี้เลยครับนี่ขวดนี้ครับเฮ็ดตาม มีสองอย่างเลยครับอันนี้คือตอนเฮ็ดใหม่ๆเลย คนที่ยังไม่มีแบบนี้นะครับคนที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับ ไก่เฮ็ดแบบวิธีแรกครับ คือใส่แค่นี้ครับ ใส่ซ้อนครึ่งหรือสองซ้อนครับ ครับอันนี้ก็ซ้อนครึ่งเหมือนกันครับ ใส่ไปเลยครับซ้อนครึ่ง แต่ว่าพิเศษก็คือเขาสิใส่เสื้อเก่านะครับ เสื้อเก่าไปด้วย ครับใส่ไปจากสองซ้อนครับ พอนี่ครับแค่นี้ครับเรียบร้อยครับง่ายๆครับตัวนี้ก็สิใช้เวลาประมาณ10 กว่ามือครับแบบนี้แหละครับเนี่ยครับ แบบนี้10 กว่ามือครับ มันก็สีแดงครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นเดือนนะครับ ตัวนี้คือแดงไวเพราะว่ามันมีเสือเก่านะครับเอาเสือเก่ามาใส่ตามวิธีนี้ครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับให้ทำตามนี้นะครับโอเคนะครับ ครับเขย่าครับผมแล้วก็ พักไว้ครับ ครับถ้าผู้ใดมีสลากแบบนี้ก็แกะออกก่อนเด้อครับ เพื่อให้แสงแดดมันเข้าทั่วถึงครับ นี่ครับเขย่า แล้วก็มาค่ายฝาซูมือครับ นี่ครับเขย่าเขย่าให้มันเข้ากันนะครับ แบบนี้ก็สีโดนเนี่ยครับคือเป็นเดือนแล้วครับพี่น้องนี่ครับแบบนี้เป็นเดือนเพราะว่ามันเป็นแบบไม่ เขาเฮ็ดใหม่เลย บ่ได้มีเชื้อเก่าครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดสองวิธีเลยได้ครับ โอเคครับเรียบร้อย กะเอาครับประมาณนี้ครับเขาก็บ่ต้องใส่หลายครับกะเอาแต่ว่ากับปริมาณกับประมาณ4ช้อนน้ำ10 ลิตรประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นถังใหญ่ๆแบบนี้เขาก็กะเอาได้ครับกะบ่ได้มีหยังตายตัวครับวิธีใส่ ครับอันนี้เป็นน้ำเซาเขาครับบ่าวโชคก็ใส่น้ำเซาเขา1 ลิตร น้ำตาล2ช้อนครับ นะครับก็จะได้แบบนี้ครับพี่น้อง ก็เขาก็เอามาใส่น้ำกันได้นะครับ คือเขาครับกาเอานะครับประมาณนี้ละ ปริมาณก็4ช้อน10 ลิตรครับเขาก็กาเอา นะครับใส่ร่วมกันไปเลยครับ น้ำเซาเขาเขาก็มีอยู่สู่บ้านแหละครับ เขาก็เอาใส่น้ำตาลหมักไว้ครับ ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับหลังจากนั้นก็ นะครับเขาก็ตักไปรดเลยครับบัดนี้ รดธรรมดานี่นะครับแบบเขาหดผักนี่แหละ หรือว่าใส่สีดก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ครับก็ใส่ร่วมกันกับน้ำเซาเขาครับได้ครับผม รดเป็นประจำ3 มื้อ 4 มื้อก็ได้ครับหรือว่าเว้นมื้อก็ได้ครับ แล้วก็ฉีดทางใบก็ได้ครับ เป้หนึ่งมัน16 ลิตรบ่ครับพี่น้องเขาก็ใส่คือกันล่ะครับใส่4ช้อนครับอย่างละ4ช้อนก็เอามาฉีดได้ครับ ฉีดเป็นประจำ ครับบักนาวห้องก็จะงามติดหน่วยดีติดดอกดีครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เพียงน้องครับที่ติดตามครับมื้อนี้ก็เฮ็ด2วิธีเลยครับ วิธีแรกก็คือ บ่ได้มีเชื้อครับบ่ได้ใส่หัวเชื้อก็เป็นแบบนี้ครับใส่เวลาประมาณ1 เดือน ตัวนี้นี่คือมือใหม่เลย มือใหม่ที่บ่เคยเฮ็ดเลย บ่มีเชื้อเก่าแบบนี้ครับ นะครับ บ่มีตัวที่เป็นแล้วนะครับส่วนขวดนี้ก็ใส่ไข่อันเดียวกันนี่แหละครับคือต้นคลิป บ่าวโชคก็ใส่ตัวนี้ไปนำ ก็จะประมาณ10 กว่ามื้อมันจะแดงเร็วครับตัวนี้จะแดงเร็วกว่าตัวนี้จะช้าหน่อยประมาณ1 เดือนตัวนี้นะครับ ครับก็อย่าลืมมาค่ายฝาด้วยครับพี่น้อง อย่าลืมมาค่ายฝาสู่มือครับค่ายฝาแล้วก็เขย่าครับ ช่วงนี้หนาหนาวกับแดดบ่แห้งครับก็เอาไว้กลางแดดได้เลยครับ ถ้าช่วงหนาร้อนๆแดดแห้งๆก็เอาไว้ใต้ต้นไม้ครับ ที่เป็นมีแดดเข้าถึงได้ครับแบบลำไรครับแดดลำไร ครับผมขอบคุณครับ